โอเค ตอนนี้มาถึงเมืองคองนะฮะ เลยเชียงดาวเข้ามาหน่อย นี่ก็จะเป็นบ้านวังริมคลองนะที่พักหรูดีนะครับ ติดริมน้ำนะฮะ วันนี้เราเหมา รีสอร์ทเลย <laughs> 5 คนเหมารีสอร์ท อากาศโอเคเลยนะ อันนี้ก็จะเป็นสำหรับคนกางเต็นท์ กัดไหมกัดไหม ตัวเบลเล่เลยน้องแดง อันนี้ ที่พัก ของเราจะเป็นบ้านนี้ของเราเป็นบ้านญี่ปุ่นนะ ก็ออกสไตล์ญี่ปุ่นนิดนึง บ้านญี่ปุ่น ห้องพัก ตรงนี้มี2ห้องห้องละ2คน เย็นสบาย มาถึง รีสอร์ทที่พักก็6 โมงกว่าแล้วโอเคติดลำธารลำห้วย บรรยากาศดีฮะ อันนี้พ่อครัวแม่ครัวก็กำลังทำกับข้าวกัน
สวัสดียามเช้านะครับ บ้านวังริมคลอง อยู่ที่เมืองคองเชียงดาว ติดน้ำเลย บรรยากาศยามเช้านะ เมืองเล็กๆคล้ายๆปายนะ แต่เล็กกว่า แล้วก็ดูเงียบสงบกว่า โอเค วันนี้ผมอยู่ ห้องใต้หลังคาอ้าว ระวังหัวระวังหัว บ้านบางริมคลองเมืองคอง เฮ้บรรยากาศริมน้ำ โอเคครับตอนนี้กำลังข้ามแม่น้ำคองนะ จะไปจุดชมทะเลหมอก อิงฟ้านะ พอดีดูทีวีดูรีวิวมาเด็ดทีวี วิวไม่สวยเท่านะ บ้านช่วงนี้ก็จะเป็น ช่วงเดือนกันยา มี ดาวขาว สวย กันยา ทางก็เป็นทางหมู่บ้านเล็กๆทางนี้ก็สามารถออกไป ห้วยน้ำดังได้ ประมาณสัก2 ชั่วโมง ออกทานข้าว นี้อยู่บริเวณ อิงฟ้านะ จุดชมวิวทะเลหมอก แต่เนื่องจากหน้าฝนนี่เขา ปลูกข้าวโพดนะ มันเลยทำให้มองไม่เห็นวิว แต่ก็มีหมอกอยู่ ครับ ขึ้นมาหน้าฝนนี่ค่าบริการอะไรก็ไม่มีนะครับ เพราะว่าเขาไม่ได้ปรับปรุง แต่มีห้องน้ำก็โทรมแล้ว จะมีสวยๆก็คงเป็นช่วงหน้าหนาวนะครับ ตรงนี้ก็น่าจะถางทำเป็นจุดชมวิว จบการรีวิว ตอนนี้ก็ขับรถขึ้นมาจุดชมวิว เด่นทีวีนะฮะ ดูทะเลหมอกยามเช้า โอเคก็สูงกว่า อิงฟ้าอยู่ สวยดี จุดชมวิวเด่นทีวีนะ มันจะมีพวกร้านค้านะ ส่วนมากน่าจะเป็น หน้าหนาว น่าจะมีคนเยอะ ก็ จุดชมวิวก็จะมีแค่ช่วงนี้นะ มันอาจจะไม่ได้เห็น 360 แต่ก็โอเคอยู่ ผมว่าสวยกว่า บ้านนาเรา พูดตามที่เห็น
นี้เส้นทางที่จะขึ้นมาจุดชมวิวม่อนทีวี ก่อย อันนี้สะพานที่2นะจากที่พักนี่จะเป็นโซนที่ ล่องแพ ล่องห่วงยาง แต่น้ำแดงหน่อย รอยตีนเต็มหน้านี้อยู่บนสะพานมิตรภาพแม่น้ำคองนะครับ เมืองคองเชียงดาวนะ โอเควิวที่พักนะที่พักเราอยู่ตรงนี้เนี่ยฝั่งข้ามคลองตรงนี้นี่เอง บ้านวังริมคลอง แม่น้ำคลองก็ไม่ลึกครับพอดีผมว่าลงไปวัดน้ำให้ละ ประมาณสัก หัวเข่าแต่ช่วงนี้น้ำแรง เดี๋ยวข้ามไปดูอีกฝั่ง น้ำแรงดี อ๋อมันมีฝายอยู่ตรงนี้ เส้นทางมาจากเชียงดาวนะครับ ก่อนจะข้าม สะพาน แม่น้ำคลองนะครับ ก่อนข้ามสะพานนะ ผมพักอยู่บ้าน วัง ริมคลองนะครับ มันจะมีนี่ครับ เป็นแยก ขวามือ ก่อนข้ามสะพาน รีสอร์ทผมจะอยู่ข้างในนู่นนะ ตรงตีนสะพานเลยมี ฮักเนอร์กาแฟสดเมืองคองนะ มีของฝากมีกาแฟ ริมน้ำ โอ้แต่ตอนนี้ครับ อันนี้ทางเข้ารีสอร์ทนะครับ เป็นลูกรัง สักประมาณสัก 200-300 เมตรนะ ไม่ไกลไม่ไกล ตรงนี้ก็จะเป็นร้านกาแฟฮักเนื้อกาแฟสด เดี๋ยวเข้าไปดู สวัสดีครับ มีอาหารด้วยไหมครับเนาะ โอเคได้ครับ โอเคบรรยากาศนะ ริมน้ำเลย ติดสะพาน อันนี้ก็จะเป็น รีสอร์ทบ้านวังริมคลอง เมืองคองเชียงดาว เจ้าของใจดีครับ ห้องพักก็ ดูดี ก็จะมี แปลงนู้นนะลานจอดรถ เดี๋ยวผมเดินทะลุห้องครัวไปเลย
นี่ไง
ไลน์มาเลยไลน์เลยไลน์เลย
พอดีผมบอกว่าเดี๋ยวพี่ไปช่วยไปล่องแพลงมาผมจะถ่ายอ่ะอยากจะถ่ายรูปที่ลงแพ ไหลมา
โอเคนี่คือบริเวณรีสอร์ทยามเช้ามีบ้านต้นไม้ด้วยนะ มานี่ก็เป็น ศาลาริมน้ำนะ โอเคบรรยากาศยามเช้า เมื่อวานนี้เราบ้านพักบ้านญี่ปุ่น ให้
ไม่เอา
<laughs> เอาหน่อยเถอะ
เก็บรูปไปเยอะแล้วเนาะ
เยอะเยอะอยู่เป็นไงบ้างไงหลับสบายไหม
หลับดีอยู่ครับ
ที่พักนะเป็นห้องแอร์
ข้างบนก็สวยนะ ได้ถ่ายห้องข้างบนยัง
โอเค บรรยากาศดีอยู่
นอนข้างบนคืนไหม
ได้ก็ไม่อากาศไม่ได้เปิดพัดลมเลยนะ
นั่นเลย ได้ถ่ายรูปไว้ไหมห้องโดเร
ครับที่รีสอร์ทวังริมคลองนะ มีครัวก็บริการตัวเองก็ได้ตอนเช้าหรือว่าช่วงเย็นก็สั่ง อาหารก็ได้นะ อาหารก็จะเป็นอาหารจานเดียวกับข้าวก็ทำได้อยู่นะ แล้วก็มีบริการ ป้าเขาจะทางรีสอร์ทก็จะติดต่อเรื่องล่องแพให้ลำละ800นั่งได้ประมาณ4คนโอเคนอกจากแพแล้วห่วงยางก็ได้นะป้าเนาะ
ได้ ถ้าจะเป็นห่วงยางก็ได้เขาคิดห่วงยาง200
ห่วงยางเท่าไหร่ครับ 200เส้นเดียวกัน
200 ต่อคนใช่
อ๋อครับ โอเคครับจากรีสอร์ทเราเดินมา ที่ฝาย เพื่อจะไปล่องแก่ง ล่องห่วงยาง กับไกด์นำทางมืออาชีพ
ใช่ครับ
ครับผม
ผมมืออาชีพมาก
ครับผม <laughs> เดินจากรีสอร์ทน่าจะประมาณ เกือบ800 เมตรนะ ตอนนี้ก็เดินมาถึงฝายละ เดี๋ยวก็เตรียมตัวล่อง กับไกด์นำทางมืออาชีพ เขาจะลอยตัวไป
จุดเริ่มต้นครับ
จัดไป อ๋อไม่นั่งเลยเหรอ
ยังพี่
ระวังเด้อ ไปเลยไปเลย เออ
ไม่เจอผมอีก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอย่าผมอะไร ผมติดอยู่ผมติดอยู่ ไม่เป็นไรรอ ได้ไหม โอเค วู้ฮู้
เจอหิน
หันหน้ามามองกล้องหน่อย โอเค ระวังหินนั่นแหละ
จะไป
ได้ไหมได้ไหม
ได้
ยืนได้ยืนได้
มาหาแล้วมาหาแล้ว ไม่ได้แล้ว
ผมรอ <laughs> ผมรอมาทางนี้ดีกว่า โอเค
ลงต่ำไม่ได้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันหินเยอะ
กระแทกหิน
ตามสบาย อ้าวผมแซงแล้ว <laughs> เออไปหนึ่ง โอเคชะลอได้อยู่ เลยล่องใหญ่เลย ล่อง
โหมายาลาบ ไม่นะ
ไม่เป็นไรไม่โดนละโอเค
อ้าวหมุน
เอ้ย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 เกือบ เอ๋รอหน่อย เอ้าผมนำแล้วผมนำแล้วไปเร็วไปเร็ว อ่ะผมหยุดรอก่อน
เฮ้ย
ได้ไหม อ่ะผมรออยู่
เฮ้ย
รออยู่ เอ้ย
โคตรมันเลย
น้ำมันไหลแรงดี
เออ
โอ้ย
เราต้องจับ
น่าจะห่วงใหญ่มา โอ้ โอ้ยคิดผิดไปหน่อย เอมาล่องซ้ายล่องซ้ายล่องซ้ายลึก โอ้ยเจ็บ โอเค โอ้ยมันจะเลิก โอเคมีพักช่วงหน่อยเพราะตะกี้นี้ตกน้ำโอ้ยไม่ไหว ไม่ไหวไม่ไหว
พร้อมยัง
เจ้าตรงไหนตรงนั้นใช่ไหม เจ้าตรงนั้นใช่ไหม พร้อมแล้วบอก พร้อมแล้วบอก ไปเลย โอเค
โทษพี่
ฮะ
เรือผมรั่ว
จริงเหรอ
จริง
เอาไงจะไปอีกช่วงหนึ่งก็ได้ไหม
ไม่แต่รั่วเบาๆไม่รั่วหนัก
เพราะว่ามันตื้น
มันซึมเบาๆมันไม่ซึมหนัก
มันตื้น
มันซึมเบา
โอ้โหเฮ้ยไม่ทันเว้ย <laughs> เอ๊ะเอ๊ะ
ๆครับ
ชิดซ้าย ว่าเดี๋ยวไปกระแทกหิน <laughs> ไอ้กระแทกต้นไม้ ได้ไหม อ้าวใกล้ถึงแล้วนี่
ใช่
เอาไปเลยไปเลยไปเลยปล่อยไปเลยได้อยู่ไม่กระแทกละ นั่นเลยบอกตะโกนเลยเอ๊ะ
ตุ้ม
ต้ม
ไอ้ตุ้ม
เออขึ้นแล้ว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  โอ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเลยรีสอร์ทไปเลย เลยรีสอร์ทไปหน่อย เอ๋เลยรีสอร์ทไปเลยตรงนี้มันแรง ระวังนะ ระวังระวัง เหนื่อย
ไปโผล่ไหนเนี่ย ไปโผล่ไหนเนี่ย
เดี๋ยวไปชิด
ต้นไม้
คนนำทางเป็นไงบ้างครับ ยังถ่ายอยู่ยังถ่ายอยู่
เข้าฝั่งเข้าฝั่ง
แป๊บนึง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 
เอ้ย
ไปโผล่ไหนเนี่ยไปโผล่ไหน
อันนี้จะเป็นร้าน นอนนาดูดาวแคมปิ้งแอนด์ คาเฟ่นะ เป็นร้าน คาเฟ่ระหว่างทางที่จะไป ม่อนทีวีจุดชมวิวนะ ร้านติดทุ่งนา บรรยากาศดีอยู่นะ มีพิซซ่า มีพวกน้ำต่างๆ อาหารตามสั่งก็มี ด้านหลังร้านก็จะเป็น พื้นที่กางเต็นท์ น่าจะเป็นตรงนี้นะ เอาเต็นท์มาเองก็หลังละ100นะ ถ้าไม่มีก็จะเป็นบ้านพักหลังละ500ไม่รวมอาหารนะครับ อาหารสั่งได้ วิวทุ่งนา